สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม ก็เจอกันตอนเย็นๆครับกำลังทำกับข้าวอยู่แต่เดินลงมาครับต้มน้ำครับ เดี๋ยวจะต้ม ต้มแซ่บหัวปลาสบึกหวายเมื่อวาน ที่ทำไว้เนาะ แต่เป็นไข่ว่าจะแล้วก็จะเอ่อลาบ ลาบตรงช่วงท้องครับ ท้องปลาบึกมา จะลวนแล้วก็ลาบ เมนูสองอย่างครับ เด็กๆไม่ กินหมูปิ้งอยู่แล้วข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้ว จะนายสองคนกับแม่บ้าน ตอนนี้บรรยากาศฝนเพิ่งจะหยุดครับตกตกหยุดหยุด ปล่อยๆครับ เหมือนจำมารอบทิศเลย ลมเย็นดีครับ สบายๆเลยนี่ ไปนั้นมาครับมานัดก็ได้แต่ผักซื้อผักซื้อสักกับหมูครับ มีปลาหวายแล้วก็เออกินปลาหวาย คุ้มครับผม ตัวห้าโลครับหนึ่งร้อยบาทโลละยี่สิบบาท มีไข่ ก้อนเบ้อเร่อสองลูก มีไข่แล้วก็ทำแดดเดียวไว้ก็เต็มกล่องครับ กล่องแปดคูณแปด กล่องใส่อาหารแปดคูณแปด เต็มแน่นติ๊กเลย แล้วก็เหลือเหลือพวกกระดูก กระดูกหัวและครีบพวกเนี้ย ก็ไข่แล้วก็หน้าท้อง ของปลาจะลาบตอนแรกจะผัดเผ็ดครับก็เลยลองลาบดูนิดนึงครับ อยากจะกินลาบ เดี๋ยวขึ้นไปทำครับผมต้มน้ำร้อนไว้ แต่ยังไม่หิวครับผมอยากจะกินร้อนๆทำเสร็จใหม่ๆกินร้อนๆเลยคงไม่อันนี้แหละ ทำทิ้งไว้เลยเนาะรอน้ำเดือดนิดนึงครับเดี๋ยวขึ้นไปครับ ได้นาทีครึ่งแล้ว นี่เห็นไหม กระสาแดง แดงจริงๆด้วย เมื่อกี้ลงมาตัวน่าจะตัวผู้พวกนี้น่าจะเป็นลูกครับ จอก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 มีรุ่นลูกเห็นตอนเช้ามาหัดบินตอนเช้าตอนเย็นครับบินกันน้องแงงน้องแงงอยู่ เริ่มโตแล้ว น้ำก็ลดลงอยู่ปกติแล้วครับ ปกติของฝั่งนี้เนาะ นู่นบินขึ้นไปแล้วนู่น มาฝั่งนี้ก็ค่อยๆลงไปเรื่อยๆครับ พรุ่งนี้ว่าจะไปโรงงานซะหน่อย ไปเคลียร์งานอีกรอบหนึ่ง ไปเดี๋ยวขึ้นไปทำข้าวกันครับผม ต้มยำครับ <coughs> ต้มยำปลาสวย ใส่ครีบด้วยกรุบกรอบกรุบกรอบ อันนี้คือผัก อันเนี้ยคือจะทำลาบ มีไข่ มันมาแล้วครับ ตอนนี้ก็กับข้าวเสร็จไปอย่างหนึ่งแล้วคือต้ม เหลือลาบครับลาบก็เหลือแต่ปรุงอย่างเดียว นะอีกหนึ่งตัวสาแดง กระสาแดง ฝนมาแล้ว นกอีโก้ง ข้าวเย็นกันครับผม ต้ม แซ่บหัวปลา บึกหวายแล้วก็ลาบท้องปลาบึกหวาย ทายสวัสดีกันตอนเช้าอีกครั้งครับผม ก็ไม่ได้ปิดคลิปเนาะก็คลิปเมื่อคืนครับผม ก็เดี๋ยวเช้านี้สักเพิ่งทำกับข้าวเสร็จครับหกโมง เดี๋ยวสักพัก อาบน้ำกินข้าวอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวเข้าโรงงานครับวันนี้ พามาดูแสงตอนเช้าสีแสงสวยๆถ่ายให้ดูนี่นี่เริ่มจางเลยครับ น่าจะไปติด เซ็นเซอร์รับสัญญาณให้เขาสักสองตัวครับ แล้วก็จะอาจจะไปเอารถไปทำด้วย ยังแน่ยังไม่ได้โทรนัดช่างเลย บรรยากาศตอนเช้าๆครับเมื่อคืนฝนตกเนาะเมื่อวานตอนเย็นฝนตก น้ำก็ไม่ขึ้นครับน้ำก็ปกติเท่าเดิมครับแต่คือ นี่หน่อย บรรยากาศก็สดชื่น ครับเดี๋ยว ล้างหน้าเอออาบน้ำกินข้าวเดี๋ยวเตรียมตัวไปทำงานต่อตอนนี้ก็รอคิวครับแม่บ้านล้างถ้วยล้างชามอยู่เดี๋ยวก็ให้ลูกสาวอาบก่อน มาคิวสุดท้ายน่าจะเจ็ดโมงครับเจ็ดโมงกว่าๆนั่นแหละถึงจะได้ออกเดินทาง หน้ายังไม่ล้างเลยตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีห้า ส่งนักเรียนขี้หมา
อืม
เรียนขี้หมามาไม่รู้จักเวลาเวลา
อืมอืม ไอ้วันนี้เรานอน
ไหน
ก็ดีจ้ะ
ดีค่ะ
ได้
เหมือนฝนจะตกเลยเช้านี้ งานขาวดำมีทุกวันเลยวัดนี้แทบจะทุกวันครับ ส่งนักเรียนเสร็จ ก็มาเติมแก๊ส ถึงจะได้วิ่งไปทำงานต่อครับ เติมแก๊สเสร็จละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท บรรยากาศดีครับเช้านี้ ครึ้มๆไม่มีแดดเย็นสบายดี เหมาะแก่การทำงาน ในที่ แจ้งที่โล่งแจ้ง พอดีแวะตู้ เอ ที เอ็ม ครับกดตังไปใช้หนี้ตามกฎหมายก่อนหนี้โรงงานไว้เยอะครับมาวันนี้ก็เออเขาให้ติดก็ติดให้เขาครับ อ่าตัวรับสัญญาณ เซ็นเซอร์สัญญาณสองตัวจับความร้อน แล้วก็ใช้หนี้ครับ หนี้ค่าแรง ตรงนี้ก็ยังไม่ปูยางผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว ดีหน่อยฝนตกมาก็เข้ามาโรงงานก็ไม่ได้ถ่ายครับออกแล้วครับ คุณป๋ามาพอดี ชิงออกชิงออกทัน <laughs> เจอกัน หน้าโรงงานเลย เดี๋ยวแวะเข้าไปหาเพื่อนสนสักแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวให้พามาซ่อมรถ พามาเช็ครถนิดหนึ่งเพื่อนสนหยุดงานครับวันนี้ ไป ไหน ไอ้โชคไอ้โชคตัดหน้ารถ โอ้ใกล้จะเกี่ยวแล้วข้าวตรงนี้ ใกล้แล้ว เขียวขจี ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเมื่อวานเขาบอกว่าฝนลมแรงมากแถวนี้ มีกิ่งมงกิ่งไม้หัก เฮ้ยนี่ต้นไม้ต้นนี้โค่นเลย ว้า น่าจะโค่นหลายวันแล้ว โอ้ยจะได้ดูไหมรถนี้ ยังดีที่มีถนนเข้า ก็ปล่อยให้เข้าได้ บ้านติดคลอง แต่ว่าแถวนี้ต้นไม้หักเนี่ยมันตัดต้นไม้ เอ้าแล้วรถมันไปไหน บรรยากาศมันเม่นสนครับนั่ง ไปอูซ่อมรถมา ช่างไม่อยู่ ก็เลย มานั่งชิวๆสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวเที่ยงๆค่อยกลับ ดูเบ็ด ครับผมตอนนี้ก็กำลังออกจากบ้านเพื่อนสนครับพอดีไล่เช็คไฟให้ แม่เขานิดนึงครับผมไฟมีปัญหา ก็เลยว่าจะกลับได้แต่เที่ยงแล้ว บ่ายโมงนิดๆครับบ่ายโมงยี่สิบ เดี๋ยวกลับเข้าบ้านแล้วครับผมฝนเพิ่งจะขาดเม็ดครับเพิ่งจะหยุดตกไป ฝนปอแปบปอแปบมาตั้งแต่มาถึงบ้านเพื่อนสนแล้วก็นั่งคุยกันครับดู ปักเบ็ดครับลงเบ็ดลงเบ็ดลงเบ็ดปลา รอรถครับรถมันวิ่งสวนกันไม่ได้ มีรถมาสองคันมารอกันนิดนึง รถก็ไม่ทำครับช่างดอยไม่อยู่ช่างดอยไม่อยู่ก็เดี๋ยวนะวันอาทิตย์ครับให้เพื่อนสนโทรนัดให้วันนี้ไปแกไม่น่าแกน่าจะออกข้างนอกแกไม่อยู่ก็เลยเลย ไปได้คันหนึ่ง คันนี้เรา ไม่รู้วิ่งเข้าไปไหนน่าจะวิ่งเข้าข้างในครับผม อบต.คลองควายครับ อ๋อวิ่งเข้าข้างในโน่น บ้านหัวหน้า ช่างพีครับ นี่ออกฝั่งไม้ตาครับผมผ่านหน้าบ้านพี่เล็กครับผมถังน้ำอ่าถังขยะ สีน้ำเงิน คันที่สองเนาะ บ้านพี่เล็ก อ่าหลังนี้เลยจึ๊ดนี่หลังนี้เลย แปดโมงกว่าแล้วเข้างานกันหมดแล้วครับผม ทางแคบมากรถก็ได้คันเดียว แคบจนไม่รู้จะแคบยังไงครับ อันนี้เป็นที่ของกรม อ่าอะไรนะกรมเจ้าท่า ติดคลองครับ ก็พยพมาอยู่เยอะเหมือนกัน เป็นชุมชนเก่าครับเป็นของน่าจะตระกูลเดียวด้วยตระกูลแบบญาติชิดๆกันอยู่ตรงนี้อยู่กันนานแล้ว หลายร้อยปีแล้ว ตรงนี้ติดคลองฝั่งข้ามก็วัดสหราชครับผมข้างคลองเลยฝั่งนี้ วัดสหราช อู้จากไปตองกันตรึมเนี่ย ทำอะไรเนาะ สะพานไม้โบราณเลย องค์การก็สร้างบริหารองค์การบริหารส่วนตำบล คลองควาย ตอนแรกนึกว่าป่าอ้อยไม่ใช่ครับหญ้าเนเปีย เห็นเขาตัดไปทำอะไรเลย น่าจะปลูกทิ้งไว้นานแล้ว สายลาดหลุมแก้วขวาบางไทรครับ ปทุมธานีกับอยุธยา เกือบไม่รอด ออกเกียร์สี่ เจอรถติดครับ ติดนิดนึงคือเขาทำสายไฟกันนะ แล้วก็ ไม่มีพนักงานโบก รถก็เยอะเลยครับ ฝั่งนี้ที่จอดให้ ในฝั่งนั้นก็มาเยอะด้วย ติดสิบล้อ ติดนั่นติดนี่เนาะ ก็เอาใจเย็นกันครับผม ขับรถก็ใจเย็นกันเด้อ ค่อยๆไปครับ เดี๋ยวไปกันทุกคนครับผม ใจเย็นก็ได้ไปกันทุกคนครับ ถ้าใจร้อนก็ จะอาจจะได้ไปกันเนาะ ประมาณห้านาทีแล้วครับจอด คือฟังเพลงจบไปเพลงหนึ่งแล้ว คือรถฝั่งโน้นน่าจะเข้ามาเยอะครับโน่นต่อคิวเป็นสายยาวเลย โอ้ กี่ตันวะนี่ถอดเสาเก่าออกได้ด้วย ทั้งตอหม้อด้วย ทั้งเข็มตอหม้อ แน่นอนจริงๆเลย กี่ตัน กี่ตัน ห้าสิบตัน ห้าสิบทีโฟ ห้าสิบตัน แน่นอนจริงๆ ตายแล้วครับ น่าจะ พ้นหรือยัง เนี่ยไม่รู้ บ้านนี้ก็เข้าบ้านไม่ได้ สายไฟขวางทาง โอ้ยาวเลยนะเมื่อกี้ก็ติดเป็นสิบ สิบกว่านาทีครับ และขาฝั่งนี้ด้วยนะยาวกิโลหรือเปล่า ฝั่งโน้นเป็นกิโลฝั่งนี้เป็นกิโลครับนี่ออกปากทางอ่า อะไรนะไม้ตราด้วยอ๋อฝั่งนี้หมดแค่นี้แล้ว หรือเปล่าเฮ้ยมีอีกขยักหนึ่ง อีกขยักหนึ่งหรือเปล่า ถนนมันแคบการทำงานก็ลำบากครับผม หมดแล้วแป๊บเดียว นี่ครับเราก็เดินหน้าต่อครับ โน่นแหละครับลาดบัวหลวงเลยทีนี้ ว่าแยก ลาดบัวหลวงวันนี้มีด่านจ้า แต่น่าจะเลิกแล้วล่ะ ครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะ ก็คลิปนี้ อี พี นี้คงไม่มีอะไรมากต่อตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผม ก็ <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะตัดออกตรงไหน ก็ต้องดูกันอีกทีนึงครับว่าตัดตรงไหนทิ้งมั่งเนาะ ก็ไม่ได้นี่ครับผมเจออะไรก็ถ่ายถ่ายถ่ายเก็บไว้ครับจะตัดทีเดียวครับลงคลิปนิดนึง ดูครับ อ่าปูยางวันหนึ่งแล้วก็ ปูยางเมื่อวานซืนเมื่อวานนี้ตีเส้น จบ กับปีครับผมถ้าทำจริงๆก็ไม่ถึงเดือน ก็จบแล้วก็โอเคครับผม ก็พอได้ครับแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้กี่เดือนนะ แต่ก็สวยงามก็ดีเด็กแว้นก็แว้นแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ได้ขอตัวลาแล้วผมก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมเจอกันคลิปต่อไปเนาะ โอ้จอดกลางถนนเลยลุงเอ้ย โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ ดีเมื่อกี้ <laughs> พอดีเมื่อกี้แวะไปร้านขายต้นไม้ครับซื้อกระถางมาสิบใบครับ ใบละสิบบาทกับยี่สิบบาทอย่างละห้าใบแล้วก็ซื้อดินปลูกมาเจ็ดถุงร้อย ก็เดี๋ยวมาลงเดี๋ยวเย็นๆครับ ดูว่าถ้าฝนไม่ตก เดี๋ยวปลูกจะแยกกระถางต้นไม้ครับเอา ขมิ้นลงมาปลูกด้วย จะได้ครับผมเก็บขึ้นไม่นานแล้วแตกหน่อแล้ว เดี๋ยวดูกันครับผมตอนเย็นเนาะเย็นๆครับ ตอนนี้บ่ายสาม บ่ายสองครึ่ง จะลดก่อนนิดนึง ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ